เราเป็นผู้รับผิดชอบในตัวของเราแต่ต้องอาศัยมีหลักมีเกณฑ์อะไรจะมารับผิดชอบได้ก็ต้องศีลธรรมความดีงามเป็นเครื่องรับผิดชอบในตัวของเราจงพากันแก้ไขดัดแปลงใครได้ทำความชั่วช้าลามกมามากน้อยเพียงไรให้รีบแก้ไขซะตั้งแต่บัดนี้นรกสดสดร้อนๆอยู่ทุกหลุมทุกหลุมนะอย่าเข้าใจว่านรกนี่คือนี่ล้าสมัยเปลี่ยนแปลงตัวเองไปแล้วมีแต่กิเลสรุ่งเจริญรุ่งเรืองอย่างเดียวโลกนี้จะพากันเจริญรุ่งเรืองเพราะอำนาจแห่งการเชื่อกิเลสวิ่งตามใหม่ตามมันซึ่งซึ่งก็เป็นไฟเผาตัวของเราในตัวนั่นแหละเนี่ยกิเลสมันหลอกโลกให้เป็นอย่างนั้นนะบาปนะบุญนรกสวรรค์ไม่มีแต่ความทะเยอทะยานความดีดความดิ้นกิเลสบรรจุไว้ในหัวใจให้พาดีดพาดิ้นเพื่อลงนรกอยู่ตลอดเวลามันไม่ได้คือไม่ล้าสมัยนะกิเลสกิเลสมันมาบีบบังคับทำว่าคือวันล้าสมัยไปหมดเวลาเนี่ยกิเลสออกหน้าออกตากิเลสกำลังตีตลาดตีพวกเราทั้งหลายที่หลงตามมันนั่นแหละไปจมในนรกกิเลสมันไม่จมนะพวกเราเนี่ยจะผู้จะไปจมในนรกนะให้รีบดัดแปลงแก้ไขตนเสียตั้งแต่บัดนี้เราจะไม่เสียท่าเสียทีที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่เลิศเลอธรรมที่สอนไว้ทุกบททุกบาทไม่มีคลาดเคลื่อนเลยเรียกว่าสวากขาธรรมตรัสไว้ชอบแล้วชอบแล้วให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเราจะได้ อยู่เป็นสุขในโลกนี้เราก็มีที่อยู่ที่อาศัยส่วนร่างกาย ในโลกหน้าเราก็มีที่อยู่อาศัยทางด้านจิตใจเกี่ยวกับอรรถกับธรรมบุญกุศลเราจะไม่เสียทีทั้งในภพนี้และภพหน้าความสุขความเจริญจะอยู่กับผู้ที่ปฏิบัติตามศีลตามธรรมนั่นแหละ